ทางด้วยแบบแมนนวลนะฮะคือเปิดปั๊มน้ำนะฮะครับ นี่เราก็ตั้ง timer นะว่าจะให้มันลด กี่นาที อ๋อเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยฮะด้วยผมเนี่ยนะฮะไม่ได้ อยู่ที่สวนประจำดังนั้นเนี่ยการใช้เทคโนโลยีก็คือเรื่องของการทำอะไรที่ซ้ำไปซ้ำมา อะไรที่ซ้ำไปซ้ำมาเราสามารถใช้อุปกรณ์หรือใช้เทคโนโลยีเนี่ยมาใช้ได้
รัฐเนี่ยควรจะแบ่งจัดสรรน้ำให้ชัดเจน ปริมาณน้ำให้ชัดเจนเลย ว่าจะแบ่งให้กับภาคเกษตรในลุ่มน้ำคลองวังโตนดเท่าไหร่ จะแบ่งปันให้กับพื้นที่ EEC 8.3 ล้านไร่ ก็คือระยองชลบุรีฉะเชิงเทราเนี่ยเท่าไหร่ น้ำทำท่าว่าจะไม่พอใช้ นะครับ เพราะว่าชาวสวนทุเรียนเนี่ยต้องสวนทุเรียนเนี่ยเป็นพืชที่ใช้น้ำมาก เราควรจะแบ่งปันกัน ให้มันรู้สึกสมดุลกันนะครับ ให้พัฒนาทั้งสองด้านได้ แล้วชาวสวนเองก็ต้องปรับตัวว่าถ้าเกิดคุณมีสมมติมีน้ำสัก 60% คุณก็ต้องบริหารจัดการ ให้สามารถใช้น้ำภายใน 60% ผมคิดว่าอย่างนี้น่าจะเป็นทางออกที่ดี แล้วก็จะไม่มีการทะเลาะกัน จะต้องมีการจัดสรรแบ่งปันน้ำมีข้อตกลงที่ชัดเจนครับ
ถ้าคุณจะขยาย EEC จริงๆเนี่ยคุณกลับไปดูเรื่อง Demand Management ของน้ำก่อน อย่าหา supply ใหม่ ก็คือบริหารจัดการความต้องการการใช้น้ำให้ดีทำ 3R Reduce Reuse Recycle ลดการใช้น้ำเอาน้ำเก่ากลับมาใช้ใหม่ น้ำที่เสียเอาไปรีไซเคิลกลับมา
ทำตอนนั้นน่ะทุเรียนกิโลละ200 บาท ทุกคนก็เริ่มที่จะหันมามองทุเรียนเป็นอาชีพ หลักแล้วฮะ แต่ก็มีบางช่วงเวลาที่เราต้องการน้ำที่มากกว่าเป็นบางช่วง ดังนั้นเราบริหารจัดการอย่างไรเพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยมันทุเรียนไม่ให้ขาดแคลน การตรวจวัดเนี่ย แล้วก็เรื่องของสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยนะฮะในฤดูร้อนฤดูแล้ง เรื่องของความชื้นในอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยก็จะมีผลในการที่จะ มาบริหารจัดการน้ำในแปลง
จะเป็นการแบ่งปันกันระหว่างชาวสวนผลไม้ ส่วนหนึ่งเราก็ส่งไป EEC ด้วยนะครับ น้ำเป็นของสาธารณะเรายินดีแบ่งปันครับ เรายินดีแบ่งปัน นะครับ เพื่อจะให้มีการพัฒนาทุกภาคส่วนนะครับ